ขอถ่ายรูปคนที่แบ๊วที่สุดในโลก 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 ถ่ายรูปคนที่แบ๊วที่สุดในโลก
ค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับของลูกชายแห่งชาติของเราอุ้ยแบ๊วที่สุดในโลกจริงๆค่ะน่ารักทั้งคุณพ่อคุณลูกนี่นะคะลูกเจเดินทางปลอดภัยนะครับแค่หนูยิ้มโลกก็สดใสแล้วมีความสุขของแม่แม่จ้าคุณหมอกาด น่ารักแบ๊วที่สุดในโลกอะไรน่ารักมากมายดูดีดูดีนะคะน่ารักทั้งคุณพ่อคุณลูกเลย แบ๊วที่สุดในโลกจริงๆค่ะลูกชายแห่งชาติคุณหมอกาจบัณฑิตของเราน่ารักทั้งพ่อต่ายด้วย อุ้ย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 แบ๊วที่สุดในโลกจริงๆจ้าดูไปยิ้มไป
ขอถ่ายรูปคนที่แบ๊วที่สุดในโลก ขอถ่ายรูปคนที่แบ๊วที่สุดในโลก ขอถ่ายรูปคนที่แบ๊วที่สุดในโลก
ของลูกนะคะทำให้โลกสดใสแบ๊วที่สุดในโลกจริงๆค่ะ น่ารักนะคะรูปหล่อ ของพ่อพ่อแม่แม่ของแม่แม่ FC ลมใต้ปีกทุกท่านทุกคนนะคะยิ้ม น่ารักนะคะน่ารักทั้งคุณพ่อคุณลูกเห็นไหม <laughs> ดูไปยิ้มไปค่ะยิ้มของหนูทำให้โลกสดใสจริงๆนะจ๊ะ ลูกชายคนเก่งนะคะของพ่อแม่แม่
ถ่ายรูปคนที่แบ๊วที่สุดในโลก
<laughs>